สบายดีสบายดี พี่ๆ เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อเนาะตอนนี้กะตอนแลงๆแล้วเด้อเนาะ ประมาณห้าโมงแต่ว่ายามนี้ ห้าโมงยามนี้เนาะฤดูหนาวกะสิสี่ค่ำๆแล้วเนาะ มื้อนี้กะจะพาพี่ๆ เอฟ ซี เนาะมาเบิ่งเมนูที่พ่อเฮ็ดกินแลงเนาะทุกคนเนาะเฮ็ดกินแลงในมื้อนี้ก็คือแบบปีหนึ่ง แบบได้กินครั้งหนึ่งเฉพาะฤดูหนาวเนาะทุกคนเนาะก็คืออ่าเมนูหลามเจียเนาะทุกคนเนาะก็คืออยู่พะอยู่ทางลาวเอิ้นเจียอยู่ทางฝั่งไทยก็สิเอิ้นค้างคาวเนาะอยู่ทางลาวอยู่ทางชนบทนี่เพิ่นพากันกินเด้อเนาะ แล้วก็อยู่อยู่บ้านพี่ๆ เอฟ ซี ดิมีผู้ใดกินได้บ่เนาะอ่าอยู่พี่กับบ่แม่นว่าสิกินเบิดซุคนเนาะผู้ใดที่เพิ่นเคยกินเพิ่นก็จะกินผู้ใดที่ เพิ่นบ่เคยกินพ่อแม่บ่เคยพากินแต่น้อยก็สิบ่กินเนาะคือน้องลี่นี่พ่อแม่กินแต่น้องลี่บ่กินเนาะเพราะว่าเป็นคนที่แบบบ่ชอบเนื้อหั้นนะบ่บ่บ่มักกินแบบ สัตว์ป่าอันใดแปลกๆนี่ก็บ่ค่อยกิน ถึงแบบบ่แม่นสัตว์ป่าก็อย่าแต่ถ้ามันแปลกนี่ก็น้องลี่บ่กินเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นหยังโอเคเดี๋ยวมื้อนี้น้องลี่จะพาพี่ๆ เอฟ ซี ไปเบิ่งหลามเจียของเมนูพ่อเนาะทุกคนเนาะสูตรของพ่อเอง เพิ่นก็จะใส่แบบ อ่าตะไคร้หัวข่าแล้วก็ใบมะกรูด อ่า เอ่อ ผงปรุงต่างๆหั้นแหละแบบผงชูรสบ่น้ำปลาบ่ปลาแดกบ่สินะแล้วก็กระเทียมนะทุกคนเนาะตอนนี้น้องลี่จะพาพี่ เอฟ ซี ไปเบิ่งเด้อเนาะ
หน้าตาหลามเจียของพ่อกะ ก่อนที่จะสุกเนาะก็ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อเนาะใส่อ่า ผักหอมหอมป้อมเนาะ หรือว่าอยู่ไทยเอิ้น
ยามัน
ผักชีลาวบ่เนาะบ่แน่ใจ
เอามากันลงก่อนเด้อ
แล้วก็ ใส่แบบ คล้ายๆคือเครื่องอบหั้นแหละทุกคนใส่หัวตะไคร้ใส่ อ่า ข่าเนาะ แล้วก็ตอนเจียเพิ่นก็สิฟักๆเป็นตอนเนาะทุกคนเนาะ
เป็นหยังรถจังเลิง
อันนี้จะแม่น
รถเขาบ่ได้มาส่งน้ำใส่แปลง
ตอนที่พ่อเอาให้ใส่บั้งไม้เนาะ
กินจะหมด
สำหรับอ่า การเฮ็ดหลามนี่แม่น เฮ็ดได้แต่เฉพาะแบบบางอย่างเนาะเพราะว่าพ่อหั้นเคยเฮ็ดหลาม เคยเฮ็ดหลามเอี้ยนหรือว่าหลามปลาไหลแล้วมันติดเนาะทุกคนเนาะติดบั้งไม้แล้วเฮ็ดให้ไฟไหม้น้ำไหลออกทางทางก้นพู้นเนาะบ่ได้แต่ว่าหลามเจียนี่ก็คือได้อยู่เนาะ
เหมือนเออตอนเข้า
เดี๋ยวหลังจากที่พ่อเอาใส่แบบนี้แล้วแล้วพ่อก็จะเอาไปขางไฟเนาะทุกคนเนาะ
เกียร์ โอ้ยไปเดินบ่
ตอนนี้พ่อก็ได้เอามาเผาเลยเด้อเนาะ บางคนก็สิลามใส่อันหม้อเนาะ แต่อันนี้ลามใส่บังไม้เพื่อเพิ่มความหอมว่ะแม่
น้
คันว่าใส่หม้อแล้วแม่นอ้อมเนาะแม่นวะอันนี้เอิ้นว่าหลาม
ำน้ำกระดังเมื่อกี้
นี่หลามใส่บังไม้เด้อทุกคนเด้อทางในมันก็สิประมาณนี้เนาะนี่ใส่หอมใส่อย่างครบสุด มีแต่เผานี่ประมาณจักชั่วโมงนี้พอ
ไปตัวอ้าว
ฮอดว่าชั่วโมงหนึ่ง
สามสิบนาที
เพราะว่าเผานี่ประมาณสามสิบนาทีเนาะหลังจากนั้นก็สิเอามากิน เดี๋ยวมาทาเบิ่งหน้าตาเนาะสิเป็นแนวใด
อันนี้
ได้พริกทางเทิงนี่ก็สิสุกว่าพอ
ตู้เอาจากหมองละ
เผาทางนี้เนาะแล้วก็ค่อยๆไล่เผาขึ้นมาคันเผาไม้แห้งมันก็สิซอดว่าพอ
ขันลามแนวอื่นมันติดบังนะซอดอันนี้ทดลองดู
เออ
ตัวนี้ฮอดทีมันก็ฟดแล้วนะ
อืมค่อยๆเผาไปเนาะเฮ็ดไฟแห้งบ่ได้ติอันนี้อืมเฮ็ดไฟปานกลางหั้นเด้เนาะบางบางอันแบบบางลามบางอันหันตัวเอียนตัวนั้น
ไปเลย
มันติดบังเด้อทุกคนเด้อถ้าติดบังลาสิเฮ็ดให้ไหม้หันซอดเนาะอันเนี่ยว่าไหม้นี่มันก็สิไหม้หั้นนะทุกคนเนาะละมันซอดแล้วน้ำมันก็สิย้อยออกมา ตัวนั้นแม่นบ่ค่อยบ่ค่อยคักปานใดตัวนี้หันได้อยู่เนาะหลามเจียนี่ได้อยู่เดี๋ยวมาทาเบิ่งจักหน่อยเนาะแย่ให้มันเป็นอันเดินเพาะให้ความร้อนมันขึ้นมาวะ
บ่อยากติดบัง
เออยานมันติดบังเนาะ โอ้ได้ยินเสียงฟดมาฮอดพีได้นี่ นี่ โอ้ตอนนี้เสียงฟดแหงทุกคน นี่ ฟดแหงแท้แหงมา ความว่าฟดแหงน้ำจนตินออกมาพีเด่น อืม นี่ โอ้มันฟดฮอดถึงพี่เด้ทุกคน คักเนาะ คักขนาด ฟังเสียง อยู่กองบ่ฮู้ว่าได้ยินบ่ แต่ว่าอยู่นอกนี้ได้ยินแหงได้ยินสัตว์เนาะ ถ้าจักหน่อยก็ได้กินแล้ว ตอนนี้มืดแล้วนี่ ท้องฟ้าสีสดใสมากเลย อืมมาเบิ่งพ่อสิทอก หน้าตามันให้เบิ่งโอ้หอมเนาะ นี่ หอมควันมันออกมานี่นะ โอ้ตอนนี้อากาศหนาวเด้อทุกคนอยู่รองสาร อากาศหนาวมากเลย โอ้ ป้าเสียงมันฟด
อยู่ทางน้ำ
โอ้ อืมหัวตะไคร้ ปาด
มัดเป็ด
อืมหอมเนาะ นี่ หน้าตามันก็สิประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ มาเด้อเนาะมากินข้าวแลงนำกัน หลามเจีย ฟ้าก็มืดๆแล้วเนาะ นี่ นี่เมื่อกี้นี้เนาะเราอ่าน ตอนพ่อ อบพันประมาณห้าโมง ห้าโมง ปลายน้อยๆเลยเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็หกโมงแล้ว ถือว่าประมาณสามสิบห้าสี่สิบนาที นี่เดี๋ยวน้องลีเอาให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะ นี่ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าโอ้โหโอ้โห โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ไปมาเด้อทุกคนเด้อมากิน อ่า กินหลามเจียเนาะผู้ใดที่อยากลองเอาไปเฮ็ดกะเอาไปเฮ็ดได้เด้อเนาะใส่ข่า มักเผ็ดก็ซอยๆใส่ใส่หอมใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดเนาะแล้วก็ปรุงรสตามที่ชอบเลยเนาะทุกคนเนาะใส่อ่าน้ำปลาก็ได้ปลาร้า แล้วก็แป้งนัวเนาะทุกคนเนาะโอเคมาเด้อมากินข้าวแลงกัน นี่มาเด้อทุกคนเด้อเอาสิมึงดูแม่ มีแต่ซองเท้ากิน
โอ้ยตักหลายโพดติ ตักหลายโพด
แบ่ง
อ๋อแซ่บ โดนเติบแล้วบ่ได้กินอ้อมเกีย ส่วนที่ซอนเพชรก็ยังยากอยู่
อ้อมเจียนี่
อืม ยังได้ว่าแม่ว่าซะ ได้ละ ฝากให้เฮาได้ดู ไอ้ปอมหันได้ยินเฮามาเว้าให้ฟังแล้วว่ายากแท้ยากว่าได้กินแต่อย่างน้อยพุ่นว่าซะ
พูดเด้อ
ก็มาคือกัน ผู้เอาเครื่องมาบริจาคอืม
ชื่อมันได้
พร้อม
เนี่ยปอมเนี่ย
บักเตี้ยนตัว
อืมแม่นอยู่ มาแม่กินข้าว
มาเด้อทุกคนเด้อกินข้าวแลงเนาะ กับประมาณนี้เด้อเด้อผู้ใด
มาไหมล่ะ
<laughs> กับประมาณนี้เด้อทุกคนผู้ใดที่ได้ อ่าอยู่ตลาด อยู่สิใดมีขายก็ลองไปเฮ็ดกินมึงเด้อสูตรนี้ ถ้าบ่มี บางไม้ก็เอาใส่หม้อก็ได้เนาะมันก็สิแซ่บคนละแบบฟีลมันก็สิคนละแบบเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องลี่ขอตัวกินข้าวแลงก่อนเด้อเนาะ
แม่นอยู่มาแม่
โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเด้อเนาะอันนี้ก็เป็นอาหารวิถีชีวิตอยู่ทางชนบทเนาะทุกคนเนาะผู้ใดเคยกินได้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยที่ตอน ยังบ่ทันเจริญเนาะก็สิมีหลายเดี๋ยวนี้ก็ซอกกินยากละผู้ใดเคยกินก็คอมเมนต์บอกกันให้เด้อเนาะเดี๋ยวน้องลี่สิขอตัวกินข้าวก่อนนี่ก็คือบรรยากาศกินข้าวแลงอยู่เฮือนน้องลี่เนาะสองคน
มาไหมล่ะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ
เอามือปิ้งมันมาให้มันอยู่แม่เด้อ